สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผม ช่องรถไถมือสองศรีสะเกษร้าน พี ซีแทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับ วันนี้มารีวิวรถที่ร้านนะครับผม คลิปนี้เป็นคลิปประจำวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับผม สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ว่ามีสินค้าตัวไหนที่พอยังยังมีขายอยู่บ้างนะครับผมที่ร้านครับ ครับผม ก็พอมีเยอะอยู่ครับผม เดี๋ยวเริ่มต้นคันแรกเลยแล้วกันครับ คันนี้เป็น แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี ครับผม ตัวนี้เป็น Special ครับ รถสวยเครื่องเกียร์ดีครับผม สีสันก็มีสาดสีบ้างนะครับ เจ้าของเดิม แต่ตัวรถอ่าก็เป็นสีสันเดิมนะครับผม มีสาดสีก็จะเป็นชุดคานช่วงล่างเฉยๆครับ นอกนั้นสีสันเดิม รถเครื่องเดิม เครื่องไม่เขกไม่ไอครับผม จดทะเบียนปี ห้าหก นะครับ คลิปนี้อาจจะไปไวหน่อยนะครับ เพราะว่าสินค้าค่อนข้างจะเยอะครับ แต่ก็รีวิวรวมๆให้ลูกค้านะครับผม ท่านใดอยู่ใกล้ก็แวะเข้ามาดูสินค้าตัวจริงได้ที่ร้านนะครับ เดี๋ยวผมปักตำแหน่งแผนที่ไว้ให้ด้วยนะครับผม ส่วนท่านใดอยู่ไกลก็แอดไลน์มาคุยกัน เดี๋ยวรีวิวให้ดูทุกซอกทุกมุมนะครับผม จัดส่งได้ทั่วไทยรายละเอียดในการจัดส่งก็ตามระยะทางนะครับผม ไม่เกินสองร้อยโล ส่งให้ฟรีครับ สินค้าที่ร้านต่อรองกันได้นะครับผม ครับ คันนี้ สามหก เอส พี นะครับ ปี ห้าหก อุปกรณ์ด้านหน้าผานหลังราคา สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทครับผม สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาท ตัวนี้เป็นเครื่องอัดฟางนะครับผม ตาช้าง เอช บี หนึ่งสามศูนย์ Plus ครับผม ตัวนี้จะเป็นล้อลาย ล้อลาย ภาษาบ้านๆเขาเรียกล้อลายครับผม มีล้อตรงแล้วก็ล้อลาย ตอนนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทครับผม หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท สภาพพร้อมใช้งานครับผม ตามสภาพนี้เลย คันนั้นยันมา สี่สิบเก้า แรงติดจองเมื่อกี้นะครับผม สี่สิบเก้า สีที่ คันนี้ สามสิบหก แรงติดจองเมื่อเช้านี้ครับ ฝั่งนี้เป็น สี่สิบ แรงครับผม หลังคาไฟเบอร์ใบละ สองพันเจ็ดร้อย บาทครับผม สองพันเจ็ดร้อย บาท อ่าเริ่มต้นคันนี้นะครับผม คันนี้จดทะเบียน ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับผม สี่สิบ แรงดีที อุปกรณ์ด้านหน้าผานหลังครับ ผานหลังตาช้างนะครับผม เป็นผานห้าครับผม เครื่องเกียร์ดีรถเดิมครับผม รถไม่เคยตัดท่อนเกียร์ไม่เคยเปิดครับ ราคาอยู่ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทครับ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท คันนี้เป็น อ่า สี่สิบ แรง Special นะครับผม เป็น สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี จดทะเบียนปี หกสาม ครับผม ปลายปี หกสาม ด้านหน้าผานหลังเช่นกันครับผม สวยๆพร้อมใช้นะครับผมราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ สี่สิบ แรงตัวเปล่านะครับผมเป็น สี่สิบ แรง ดี ที วี ที ครับผม วี ที คือ Variable Type นะครับ คือขยายฐานล้อนั่นแหละครับผมกระทะก็จะเป็นประมาณนี้ สวยๆเลยคันนี้ หน้าหลังเดิมๆ เป็นตัวเปล่ามาครับผม ราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับผม สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท อยากติดอุปกรณ์ดันหน้าใหม่ หรือว่าใส่ผานหลังใหม่ก็โทรมาคุยกันอีกทีนึงได้ครับผม จัดให้ได้ครับผม อุปกรณ์ ดันหน้าใหม่ผานหลังใหม่ก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับ อันนี้เป็น ห้าสิบ แรงครับผม ห้าสิบ แรงราคาเบาๆครับ ยางใหม่สี่เส้น ผานหลังใหม่ครับ ผานหลังเป็นนาซาครับผม ผานหลังใหม่ ผมเอาไปไถนาห้าไร่ อาจจะมีรอยถลอกบ้างนะครับ ยางหลังก็เป็นยางหลังใหม่ คันนี้จดทะเบียนปีห้าเก้าครับผม ราคา อยู่ สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาทครับ สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาท คันนี้สาม อ่า สี่สิบ แรงนะครับผม คันนี้น่าจะเป็นปีหกสองนะครับ ถ้าจำไม่ผิดครับผม เครื่องเกียร์ดีสีสันเดิมเช่นกันครับ ยางใช้กันยาวทั้งสี่เส้น อุปกรณ์ด้านหน้าผานหลัง ผานหลังเป็นผานห้านะครับผม เอกสารเล่มชุดโอนครบนะครับ คันนี้ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทครับ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท คันนี้ สี่สิบ แรงปีหกศูนย์นะครับผม ตัวรถสีสันเดิมพร้อมใช้ อุปกรณ์หน้าหลังเช่นกันครับ ด้านหน้าผานหลัง ผานหลังเป็นตาช้างผานห้าเช่นกันครับผม เครื่องเกียร์ดีครับ เครื่องเดิมสีสันเดิม มีรอยถลอกตามอายุการใช้งานเป็นเรื่องปกติครับผม คันนี้อยู่ราคา สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทครับ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท คันต่อมา คันนี้ สี่สิบ แรง อุปกรณ์ด้านหน้าอย่างเดียวนะครับผม คันนี้ก็สวยนะครับ ปี คันนี้น่าจะปีหกสามนะครับ ถ้าจำไม่ผิด ปีหกสาม สี่สิบ แรงเดิมๆครับ ด้านหน้า อ่า มีด้านหน้าแล้วก็หน้ากากนะครับผม เครื่องเดิมไม่เคยตัดท่อน เกียร์ไม่เคยเปิดสีสันเดิมปีหกสาม อันนี้เป็นอุปกรณ์ด้านหน้าอย่างเดียวราคาอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับผม สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท คันต่อมาคันนี้ อ่า สี่สิบ แรงปีหกสามเช่นกันครับผม ปีหกสาม สภาพพร้อมใช้ ตัวรถสีสันเดิมเครื่องเดิม เครื่องเกียร์ดีไม่เข็งไม่ไอน้ำไม่ดัน อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ด้านหน้าอย่างเดียวเช่นกันครับผม ราคาอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทครับผม สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาท คัน คันนี้เพิ่งเข้ามานะครับผม ยังไม่ได้อาบน้ำแต่งตัวครับผม คันนี้ราคาเบาๆปีหกสอง สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทครับ อุปกรณ์ด้านหน้าผ่านหลัง สภาพพร้อมใช้ครับ รถเครื่องเกียร์ดีนะครับผม เครื่องเดิมๆเลยไม่เขียงไม่ไอครับ สภาพพร้อมใช้ อ่า ตัวนั้นก็จะเป็นเครื่องอัดฟางนะครับ ของยันมาครับผม รุ่น เค หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ เอส ครับ สภาพสวยๆพร้อมใช้ครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทครับ ฝั่งนี้เป็นอุปกรณ์นะครับผม อุปกรณ์ยกล่อง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทครับ ยกล่องใหม่ ขุดมันก็มี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทกับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทครับ โรตารี่ใหม่ก็จะเป็น อ่า หนึ่งจุดหก เมตร อยู่ สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย บาท หนึ่งจุดแปด เมตร อยู่ ห้าหมื่นสี่พัน บาทครับผม ของใหม่ตัดหญ้าตัวนู้นเป็นตัดหญ้าใหม่ หนึ่งจุดสอง เมตร อยู่ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ตัดหญ้า อ่า ใหม่ หนึ่งจุดสี่ เมตร อยู่ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทครับผม สินค้าต่อรองกันได้ครับ ในส่วนของผันบุกเบิกก็มีนะครับผม ราคาผันบุกเบิกเริ่มต้นหมื่นกว่าบาทครับ หมื่นกว่า สองหมื่นกว่า ประมาณนั้นครับ ถึงประมาณ สามหมื่น โรตารี่ตาช้างมือสองก็มีนะครับ ราคา สามหมื่นห้า สามหมื่นเจ็ด สามหมื่นเก้า ครับผม ผานประมาณนี้ สินค้าโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับผม ท่านใดที่สนใจเป็นพิเศษรุ่นไหนก็ทักมาโทรมาติดต่อกันได้นะครับ เดี๋ยวรีวิวให้ดูหรือส่งรูปส่งรายละเอียดให้ดูเป็นรายคันไปนะครับผม หรือท่านใดที่อยู่อยู่ใกล้ๆก็แวะเข้ามาดูรถตัวจริง หรือดูอุปกรณ์ตัวจริงได้นะครับ ที่ร้านร้านอยู่บ้านเสียวตำบลเสียวอำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม ติดเส้นสี่เลนนะครับผมเลยตัวอำเภอมาหนึ่งกิโล ติดทุ่งนาครับผม ติดทุ่งนา สังเกตรถแมคโครครับผมแมคโครสีเหลืองๆอยู่ฝั่งตรงข้ามแมคโครก็ขายนะครับห้าตัน สองแสนสี่หมื่นห้าพันบาท ยี่สิบตันอยู่สี่แสนห้าหมื่น ห้าพันบาทครับผม ต่อรองกันได้เช่นกันครับผม คลิปนี้ประมาณนี้ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอให้พี่น้องทุกท่านเฮงเฮงรวยรวยถูกหวยรวยเบอร์ตลอดปีตลอดไปนะครับ จากใจ พี ซี แทรกเตอร์ ครับผม ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ